ตำรวจเข้าจับกุมยาบ้า ค้นในบ้านพบปืนยาวติดลำกล้องอีกหนึ่งกระบอก ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบของสภ.สวาย อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ โดยพันตำรวจเอกจิตรกรชาวนาผู้กำกับการสภ.สวาย พันตำรวจโทคมกริชขวัญใจสกุล รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.สวาย ฝ่ายสืบสวน สภ.สวาย และสายตรวจ สภ.สวาย ได้ทำการปิดล้อมตรวจค้น ตามหมายค้นของศาลจังหวัดสุรินทร์ที่จสี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเข้าตรวจค้นบ้านของนายณัฐพลหรือณัฐกางรำ อายุ สามสิบสอง ปี บ้านเลขที่ สองร้อยสามสิบ หมู่ หก ตำบลสวาย อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ตรวจค้นตัวพบยาบ้าจำนวน สี่ เม็ดภายในกระเป๋ากางเกงด้านขวา ก่อนแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ไว้ในครอบครองเพื่อเสพโดยไม่ได้รับอนุญาต เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง โดยผิดกฎหมาย ก่อนขยายผลตรวจค้นภายในบ้านบริเวณชั้นสอง พบอาวุธปืนยาวซุกซ่อนเอาไว้ในตู้เสื้อผ้า โดยมีผ้าและถุงพลาสติกห่ออยู่เป็นอาวุธปืนอัดลมยาวจำนวนหนึ่งกระบอกสีดำติดลำกล้อง ก่อนแจ้งข้อหาเพิ่มเติมคือมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไป อัศววัฒน์ พัฒทองกนกจังหวัดสุรินทร์รายงาน